ดวงชะตารายวัน ประจำวันที่ 8 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่มีอิทธิพลจากจันทรุปราคาโดยตรง เนื่องจากดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวของผู้ที่เกิดวันนี้ จึงมีแนวโน้มที่จะรู้สึกถึงความผันผวนทางอารมณ์ได้ง่ายกว่าวันอื่น ๆ อาจมีเรื่องวุ่นวาย หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเข้ามาทำให้จิตใจไม่สงบ แต่ก็เป็นวันที่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ หรือสร้างความสำเร็จที่น่าประทับใจได้ หากสามารถควบคุมอารมณ์ และใช้สติปัญญาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ การงาน การงานมีแนวโน้มจะมีความวุ่นวายสูง ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรืออาจมีงานจากต่างประเทศ และการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ ๆ ที่มีอยู่ในวันนี้ จะช่วยให้การนำเสนอผลงานหรือโปรเจกต์ใหม่ ๆ ประสบความสำเร็จ แต่ก็ต้องระวังเรื่องคำพูด หรือสัญญาที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ การติดต่อประสานงานกับผู้คนจะราบรื่น หากใช้ความสามารถในการสื่อสารที่ละเอียดรอบคอบ การเงิน สถานการณ์การเงินมีความวุ่นวายพอสมควร มีโอกาสได้โชคลาภหรือรายรับพิเศษเข้ามา อย่างไรก็ตามก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายสูงเช่นกัน โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเอง หรือที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะ หากมีรายได้เสริมเข้ามา ต้องบริหารจัดการให้ดี เพื่อไม่ให้เงินหมดไปกับสิ่งฟุ่มเฟือย ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ หรือมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย แต่ต้องมีสติในการพิจารณา เพราะอาจเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน หรือเรื่องที่ไม่น่าไว้ใจได้ง่ายสำหรับคนมีคู่ อาจมีปัญหาจากเรื่องในอดีตกลับมา หรือมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์จะมั่นคงได้ต้องอาศัยความหนักแน่นและความเชื่อใจซึ่งกันและกัน สุขภาพ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ เนื่องจากงานที่หนักและภาระที่เพิ่มขึ้น ความเครียดสะสม และอารมณ์ที่แปรปรวน อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในวันนี้คือความไม่แน่นอนทางอารมณ์ การตัดสินใจที่ใช้อารมณ์นำพามากกว่าเหตุผล และเรื่องราวจากอดีตที่อาจกลับมาสร้างปัญหา การทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยง หรือการเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย ควรหลีกเลี่ยงไปก่อน เพื่อลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี และวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน การเขียนหรือทำรายการสิ่งที่ต้องทำจะช่วยให้ไม่ตกหล่นในรายละเอียดที่สำคัญ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาด้วยความสุภาพและชัดเจน จะช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้านการเงิน การวางแผนรายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะ หรือการบำรุงรักษารถล่วงหน้า จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ หากมีรายรับเข้ามา ควรจัดสรรเงินไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นก่อนเสมอ ด้านความรัก ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง หากมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ให้เริ่มต้นจากการพูดคุยอย่างเปิดใจ และมีสติเพื่อหาทางออกร่วมกัน ด้านสุขภาพ ให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ หรือการเดินเล่นในสวน จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายจากความเครียดได้